เจ้ายินดีที่จะยอมรับมรดกของข้าหรือไม่ ข้าจะทำมัน แต่ว่าข้านั้นเป็นผู้ใช้ดาบ มันจะขัดกับวิชาที่ท่านจะถ่ายทอดให้ข้าหรือไม่ ข้าจะไม่ส่งผ่านวิชาที่ไม่เหมาะสมกับเจ้าหรอก วิชาที่ข้าเลือกให้เจ้านั้น จะเป็นวิชาที่ไม่ส่งผลกระทบกับวิชาดาบของเจ้า ในตอนนี้ข้าจะปรับระดับการฝึกตนของข้าลงมา ให้อยู่ในระดับเริ่มแรกของขั้นพื้นฐาน ครับท่านอาจารย์ ท่านโปรดระวัง ท่านอาจารย์ ในตอนนี้ข้าจะใช้วิชาดาบลับ เฮ้อ ฮะ ดาบของข้าหายไปแล้ว เจ้ากล้าพูดได้เยี่ยงไรว่าเจ้าเป็นผู้ใช้ดาบ หากเจ้าทำไม่ได้แม้แต่จะรักษาดาบของเจ้าไว้ ธนูแห่งสายฝนลาตี สิ่งนี้มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีก แม้แต่ธนูของข้าท่านอาจารย์ก็ยังขโมยมันไปได้หรือนี่ เอื้อ เมื่อข้าไร้ซึ่งดาบและธนู skill ของข้าก็ไร้ประโยชน์ ข้าจะชนะการต่อสู้นี้ได้ยังไงกัน skill ที่ท่านอาจารย์ได้ใช้นี้มีเอาไว้เพื่อขโมยอาวุธและยันจากพวกปีศาจ เช่นนั้นพวกมันก็จะไม่สามารถโจมตีได้ ท่านอาจารย์ท่านจะสอนพลังจิตให้กับข้าหรือ ถ้าหากข้าสอนวิชานี้ให้เจ้า เจ้าจะไม่สามารถใช้มันได้มากนัก และวิชานี้มันก็เป็นวิชาที่ต้องการคนที่มีพลังระดับข้า เช่นนั้นข้าจึงไม่สามารถสอนมันให้กับเจ้าได้ แต่ว่าสิ่งที่ข้าจะสอนเจ้านั้นมันคือวิชานี้ต่างหาก นี่ ความรู้สึกนี้อีกแล้ว เอื้อ เจ้าได้เห็นกระบวนท่าของข้าหรือไม่ ไม่เลยท่านอาจารย์ เช่นนั้นก็ดูมันอีกครั้งก็แล้วกัน เอ้ย แย่แล้ว นี่ขนาดท่านอาจารย์ปรับลดระดับการฝึกตนของท่านไปแล้วแท้ๆ แต่ข้าก็ยังไม่อาจเห็นกระบวนท่าของนางได้เลย นี่มันเป็นไปไม่ได้นะ ครั้งนี้เจ้าเห็นมันหรือไม่ ไม่เลยครับท่านอาจารย์ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนั้น ข้าได้ส่งร่างโคลนของข้าไปสู่แนวหน้า เจ้ารู้หรือเปล่าว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหน เป็นเวลาที่ท่านใช้ skill เทวะอย่างนั้นหรือ skill เทวะใช้ผนึกของข้าไปถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากพวกปีศาจมันไม่โง่พอ มันก็เป็นเรื่องยากที่จะใช้มัน หรือว่าเป็น skill ฟาดหลง ไม่ใช่ ฮะ ข้าเข้าใจแล้ว นี่มันคือ skill ที่ท่านใช้ในการโจมตีราชันกระบี่โอ้ทำไมล่ะ เป็นเพราะว่าการโจมตีที่ไม่คาดคิดนั้น พวกปีศาจมันจะเกรงว่าท่านจะฆ่าราชันกระบี่ เช่นนั้นพวกมันจึงปรากฏตัวขึ้นแล้วก็สู้กับท่าน แต่ว่าเพราะเหตุนี้พวกมันจึงย้ายตำแหน่งไป ถูกต้องแล้ว เจ้ากระบี่เกรงว่าข้าจะฆ่าเขา เขาจึงได้หลบซ่อนอยู่ข้างหลัง monster เจ้ากระบี่ไม่ได้คาดคิดว่าข้าจะไปปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาอย่างกระทันหัน การจู่โจมที่ไม่คาดฝันของข้าในการพยายามเข้าไปฆ่าราชากระบี่ พวกปีศาจทั้งหมดจึงร่วมมือกันเข้ามาต่อสู้กับข้า เช่นนั้นมันจะเป็นโอกาสให้ข้าเข้าไปขโมยอาวุธและยันเวทมนต์ของพวกมัน และข้าก็สามารถประเมินวิธีการที่จะจบการต่อสู้ได้ เช่นนั้นจุดเปลี่ยนของสงครามก็คือ จังหวะที่ข้าได้ปรากฏตัวขึ้น ต่อหน้าเจ้ากระบี่ด้วยวิชาลับของข้า ในตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนในการต่อสู้ครั้งนั้น วิชาลับอย่างนั้นหรือ นี่มันคือ skill เทวะ skill นี้ถูกเรียกว่าย่างก้าวพันลี้ และเจ้าคือคนแรกที่ข้าจะถ่ายทอด skill นี้ให้ เอาแหละ นี่คือคัมภีร์ของย่างก้าวพันลี้ ถ้าหากเจ้าไม่เข้าใจสิ่งใด เจ้าก็มาถามข้าได้ จงอย่าลืมที่จะฝึกดาบและธนูล่ะ จงใช้เวลาให้คุ้มค่าและขัดเกลา skill ของเจ้าให้ดีๆล่ะ ข้าจะทำตามที่อาจารย์ชี้แนะ ระบบข้าอยากจะเรียนรู้ skill ย่างก้าวพันลี้ การเรียนรู้ skill นี้ต้องการ หนึ่งพัน แต้มพลังวิญญาณ พลังงานวิญญาณของท่านในปัจจุบัน ห้าร้อยสามสิบสองทับยี่สิบ อย่างที่ข้าคิดเลย การเรียนรู้ skill เทวะจะต้องใช้พลังงานวิญญาณจำนวนมหาศาล แต่นี่มันก็มากเกินไปจริงๆ พลังงานวิญญาณในปัจจุบันของข้าห่างไกลจากคำว่าพอยิ่งนัก ข้าจะเก็บพลังงานวิญญาณให้เพียงพอได้ยังไงกัน ใช่แล้ว ในระบบเทพสงครามนั้นหากข้ามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งใน skill นั้นๆ ค่าพลังงานวิญญาณที่ต้องการในการเรียนรู้ skill นี้จะลดลงอย่างมาก ถ้าหากเป็นเช่นนั้นข้าคงจะต้องเรียน skill นี้ก่อน ในก้าวแรกแห่งการเรียน skill นี้มี สิบสอง ย่างก้าวพื้นฐาน นี่มันทำไมแม้แต่จะก้าวเดินก็ยังลำบากเลย อุ๊ย ทำไมนี่ข้าจะก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่หรือ ทำไมข้าถึงก้าวถอยหลังล่ะ ข้าควรจะก้าวให้ไวขึ้นดีไหมนะ อาศัยความรู้สึกด้านการรับรู้เส้นทางของข้า ข้าจะพยายามอีกครั้ง นี่มันแปลกมาก สิ่งที่ข้าเห็นอยู่นี้ พวกมันได้ย่างก้าวไปอย่างแปลกประหลาด บางทีถ้าข้าทำตาม ข้าอาจจะเข้าใจว่ามันทำงานยังไงก็ได้ งั้นมาลองอีกครั้ง บ้าเอ้ย ข้าก้าวผิด นี่มันไม่ง่ายอย่างที่ข้าคิดเลย ดูเหมือนว่าข้าจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนวิชานี้ เอาละได้เวลากินข้าวแล้ว ณ ตำหนักใบหัว เลิกเล่นก็ได้แล้ว ถึงเวลากลับบ้านเพื่อทานอาหารเย็น ข้ามาแล้ว ในที่สุดก็ถึงเวลาอาหารสักที ข้าหิวจะตายอยู่แล้ว แล้วกูชินซานไปไหนเนี่ย ปกติเขาก็มากินข้าวทันเวลาทุกครั้งนะ งั้นข้าจะไปเรียกพี่สาวมาเอง ดูเหมือนว่าซิวซิวนี่จะสนิทกับเขาจังเลยนะ ใช่แล้วนางเริ่มจะติดเขาตั้งแต่ที่กลับมาจากการทดสอบประจำปีนั่นแหละ งั้นพวกเราไปดูกันดีกว่าว่ากูชินซานฝึกซ้อมไปถึงไหนแล้ว เออ พี่ชาย นี่มันได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะ ท่านพี่ลองทำของอร่อยมาเต็มเลย โห ข้าไม่เป็นไร พวกเจ้ากินกันได้เลย ไม่ต้องรอข้า ข้าจะไปกับท่านพี่เท่านั้น ท่านอย่าบอกข้านะ ว่าท่านจะฝึกซ้อมจนกว่าจะสำเร็จวิชานะฮะสำเร็จวิชาฮะชีพจรของเจ้าก็ยังเป็นปกติดีนี่ ดูไม่เหมือนว่าเจ้าฝึกวิชาเสร็จแล้วเลยนะ กูชินซาน มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เออ วันนี้ข้าได้เรียนรู้วิชาลับ มันยากมากสำหรับข้า แต่ว่าข้าก็เริ่มเข้าใจมันมากขึ้น ข้าได้พัฒนาขึ้นในระหว่างที่ข้าฝึกซ้อมย่างก้าวพื้นฐานที่ขาของข้า นี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมหน้าของเจ้าถึงดูไม่มีความสุขเลยล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่า อยู่ๆข้าก็ลืมวิธีการเดินขึ้นมานะฮะ เจ้าลืมวิธีการเดินอย่างนั้นหรือ <laughs> ท่านพี่ไม่เป็นไร ท่านจะต้องจำวิธีการเดินได้แน่ พวกเจ้าเลิกหัวเราะได้แล้ว เขาก็แค่ใจลอยในการฝึกมากเกินไป แต่ว่านะท่านอาจารย์ ไอ้คนที่หัวเราะจะเป็นจะตายมากที่สุด มันก็คือท่านไม่ใช่หรือ เจ้าเป็ดตัวนี้คือร่างแยกของเซียนใบหัวนะครับ ถึงร่างหลักนางจะทำเป็นเข้มไว้ แต่ว่าร่างแยกของนางตัวนี้ฮาเสี่ยวเฉินมาก ฝาก subscribe ไลค์แชร์ทั้งช่องเก่าและช่องสำรองเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ